สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Yamaha Riding Academy นะครับ กับการทดลองขับ MT15 ใหม่นะครับ อยู่ตรงหน้าผมเลยตรงนี้เป็นสีใหม่เลยนะครับ สีเขียวใหม่สำหรับปี 2020 ที่เปิดตัวไปงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ผ่านมานะครับ ผมก็ต้องบอกว่าเป็นสีที่ สดใส สีสันสดใสนะครับ แล้วก็เอาใจวัยรุ่นนะครับ ในตัวรถก็จะเป็นสีเขียวเลมอนนะครับ ตัดกับสีฟ้านะครับทำให้ตัวรถเนี่ยโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ราคานะครับอยู่ที่ 98,500 บาท เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันนะครับว่าใน MT15 ใหม่เนี่ยเราได้ลองอะไรกันบ้างครับผม
สำหรับการทดลองขับขี่ Yamaha MT15 ใหม่เนี่ยในครั้งนี้เป็นการทดสอบที่ห่างหายไปนานนะครับสำหรับการทดสอบขับขี่ที่เป็น station ต่างๆนะครับในครั้งนี้เนี่ยก็จะมี3 station หลักๆ สถานีแรก slalom การขับขี่แบบ slalom เนี่ยไม่ใช่การฝึกทักษะเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ยังได้ในเรื่องของการทดสอบสมรรถนะของตัวรถทั้งในเรื่องของระบบบังคับเลี้ยวช่วงล่างแล้วก็พละกำลังของตัวรถซึ่ง MT15 เนี่ยสามารถตอบสนองทั้ง 3 ข้อเนี่ยได้อย่างลงตัวในเรื่องของรอบต้นก็สามารถเปิดคันเร่งและพลิกรถไปมาได้อย่างคล่องตัวแล้วก็โช้คเนี่ยก็ทำหน้าที่ซับแรงในระหว่างเลี้ยวได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดนะครับ สถานีที่ 2 สถานี gymkhana สถานี gymkhana เนี่ยต้องใช้ทักษะของผู้ขับขี่เพิ่มขึ้นเข้ามาในเรื่องของการจำแล้วก็ทักษะในการขับขี่ด้วยเพราะว่าลายขับขี่ของสลาลอมจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับในรอบที่สูงขึ้นก็จะมีความยากมากขึ้นทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยต้องจำลายมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้นะครับยังได้ทดสอบตัวรถในเรื่องของพละกำลังด้วยแล้วก็เบรกอันนี้จะเยอะขึ้นเพราะว่าจะต้องมีการเบรกหลังในบางจังหวะเบรกหน้าในบางจังหวะหรือเบรกพร้อมๆกันซึ่งทำให้ประสิทธิภาพของเบรกเนี่ยออกมามากที่สุดใน station นี้เช่นกันเพราะว่าบางจังหวะเราใช้เบรกหลังอย่างเดียวบางจังหวะเราใช้เบรกหน้าเบรกที่ทำงานประสานกันเนี่ยก็ทำให้ MT15 เนี่ยเซตเบรกมาได้ค่อนข้างลงตัวนะครับเรื่องของพละกำลังใน station นี้เนี่ยใช้เกียร์2เป็นหลักซึ่งพละกำลังก็ยังมีให้ใช้ได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว และในสถานีที่ 3 นะครับ สถานี drag ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า drag วิ่งทางตรงอย่างเดียว สถานีนี้นะครับเรียกว่าทดสอบด้วยกัน 2 อย่าง นั่นก็คือพละกำลัง สถานี drag เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เป็นหลักเลย โดยระยะทางเนี่ยประมาณ 70 เมตร สามารถให้การตอบสนองได้อย่างทันใจนะ ประมาณใช้ประมาณ 3 เกียร์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมขับอยู่ประมาณ 3 เกียร์ 1 2 3 การออกตัวใน การแข่ง drag เนี่ยค่อนข้างสำคัญ แล้วก็ในเรื่องของไหวพริบ เรื่องการตอบสนองต่อสัญญาณไฟ การออกตัวก็จะเป็นแบบ ET นะครับ ก็คือ Engine Time ก็คือไฟเขียวปุ๊บ ออกทันทีเป็น Retime Action ก็ถือว่าเป็น station ที่จะได้ใช้รอบเครื่องยนต์ที่สูง เรียกว่าเป็นรอบที่ VVA ทำงานละ VVA ทำงานเนี่ยในสถานี drag เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องของพละกำลังนะครับ ใน 2 สถานีที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้ในเรื่องของพละกำลังในช่วงรอบกลางกับรอบต้นเท่านั้น แต่พอมาเป็นสถานี drag เนี่ยจะมีการใช้เรื่องของพละกำลังในย่านรอบปลาย เพื่อที่จะให้ได้อัตราเร่งที่เร็วที่สุด นี่ก็เป็นการทดสอบทั้ง 3 station ที่ห่างหายไปนานนะครับสำหรับ MT15 Show Off Challenge ในครั้งนี้
สำหรับการขับขี่ในครั้งนี้ต้องขอบคุณไทยยามาฮ่ามอเตอร์นะครับที่เชิญมาทดสอบครั้งนี้นะครับสำหรับครั้งหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนติดตามให้ดีทาง YouTube Facebook แล้วก็ IGTV ของ GT-R MAXX ครับผม